กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ Pick Up Digest นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษอีกหนึ่งท่านนะน้องนัทซึ่งวันนี้บอกได้เลยว่าแขกรับเชิญเนี่ยค่อนข้างที่จะพิเศษนิดนึง
ค่ะ
เพราะว่าเป็นผู้ที่ว่าเรียกได้ว่าดูแลนะครับผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะครับผมในประเทศไทย
อืม
ซึ่งผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ผลิตที่ต่างประเทศนะผมแล้วก็นำเข้ามาส่วนพี่ท่านนี้นะครับเป็นผู้ดูแลในประเทศไทยก็คือ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ยาง Silverstone นั่นเอง หรือว่าตอนนี้ผมอยู่กับพี่เก้นนะครับหรือว่าคุณสุทธิพลลีนวัฒน์ครับพี่เก้นสวัสดีครับสวัสดี
อืม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับพี่
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยินดีมากเลยที่ได้มาในรายการผมนะครับผมบอกได้เลยว่าคนท่านผู้ชมที่ดูรายการเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาพี่เก้นกันดีในตาม
<laughs>
ใช่
สนามแข่งนะครับไม่ว่าจะเป็นออฟโรดหรือว่าทางเรียบก็คงจะเห็นคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับผมทีนี้อยากจะถามกันเลยว่ายาง
ใช่ค่ะ
Silverstone เนี่ยปกติแล้วเนี่ยไม่ได้ผลิตในประเทศไทยใช่ไหมพี่
ค่ะ
ไม่ใช่ครับ จะผลิตที่ประเทศมาเลเซีย
อ๋อเป็นของ
มาเลเซีย
เป็นหลัก
มาเลเซียใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่ครับ
แล้วทีนี้เริ่มที่จะนำเข้ามาในตลาดในบ้านเราเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปีไหนผ่านมากี่ปีแล้วพี่
เอ่อถ้าว่ากันจริงๆเลยเนี่ย Silverstone มาในเมืองไทยตั้งแต่ก่อนปี สองพัน ช่วงประมาณ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดขึ้นมา
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนั้นเนี่ยเข้ามาในลักษณะที่ว่า เอ่อเป็นผู้ค้าในเมืองไทยไปซื้อจากมาเลเซียนำเข้ามาขายเอง
อ๋อเรียกได้ว่าเป็นคนไทยไปซื้อเข้ามาแต่ไม่ใช่ว่าเป็นผู้นำเข้ามาใช่ไหมครับอืม
ถูกต้อง ใช่ครับใช่ครับ เป็นซื้อเข้ามาขายจะเป็นยางจำกัดอยู่เฉพาะยางออฟโรด
ครับ
อ๋อ
นะครับ แล้วก็มาแค่รุ่นสองรุ่นเท่านั้น
อืมก็คือเป็นยางในเชิงของ
ค่ะ
เอส ยู วี Off Road หรือเป็นสไตล์แบบ Mud Terrain
เป็น Extreme Off Road ล้วน
อื
Extreme Off Road
ม
ๆล้วนๆเลย
อ๋อครับผม
คือเน้นไปทางนั้นเลย
นะครับ ใช่แต่ว่าพอก็จะ
อืมใช่
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นเรื่อยมาจนกระทั่งปี สองพันสอง ปลายปี
ครับ
ค่ะ
ครับ
ทีเนี้ยตอนนั้นหลังจากนั้น Silverstone เริ่มทำตลาดเองอย่างจริงจัง
อ่
ครับ
นะครับมีการแต่งตั้งผู้นำเข้า
า
ครับ
แต่เพียงผู้เดียวอย่างเป็นทางการ มี
อืม
ค่ะ
การนำเสนอยางเข้าสู่ตลาดที่หลากหลาย
ครับ อืม
มากขึ้น แล้วก็จำนวนยอดขายก็เพิ่มขึ้น อย่างอย่างมากในช่วงนั้น
ค่ะ
ผมนึกออกแล้วสมัยก่อนที่นักแข่งออฟโรดใช้กันก็จะเป็นยางที่เรียกว่ายางตะขาบแต่ทีนี้ยางตะขาบแต่ทีนี้มีเขาเรียกว่าหลายๆท่านแนะนำมาว่ามียางตัวใหม่
ยางตะขาบ
ที่มี
ช่วงช่วงนั้นผ่านไปกี่ยี่สิบปีคะพี่
โอ้ไม่ถึงอะประมาณสักสิบปีได้นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมที่เคยเขาเรียกว่าเคยอยู่ในวงการออฟโรดจะสังเกตว่าจะมียางที่ออกมาเป็นยางตะขาบเหมือนกันแต่จะมีจุดไข่ปลาใช่ไหมครับเป็น
อ่า
ใช่ครับ
จุดเด่นของ Silverstone เข้ามาในช่วงนั้นนึกออกแล้วแล้วทีนี้
มีมีเพื่ออะไรคะพี่ปอง
เดี๋ยวเอ่อผมผมแทรกนิดหนึ่ง
ใช่ไหมครับ อืม
ช่วงแรกที่เข้ามาช่วงก่อนปี สองพัน เนี่ยจะเป็นยางถ้าอยู่ในวงการจริงๆเลยเนี่ยจะเป็นยางลายลูกศร
และลูกศร
หรือบางคนเขาเรียกธนู
อืม
ครับ
ค่ะ
Silverstone ลายธนูหรือว่าถ้านักแข่งบางคนเรียกแบบบ้านๆเนี่ยก็เรียกไอ้โต้ง
ครับ เรียกไอ้โต้ง
ไอ้โต้ง
นะครับ
<laughs> ครับ
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็มีบริษัทคู่แข่งบริษัทคู่แข่งทำเป็นลายตะขาบจริงๆแรกแรกเริ่ม
ครับ
อืม
เนี่ยตะขาบเป็นของบริษัทคู่แข่งมาก่อน
อ๋อครับผม
ค่ะ
ทีนี้ เอ่อณวันที่เขาออกมาเนี่ยเราก็เห็นมันมีจุดอ่อนหลาย ๆอย่างมีมีข้อด้อยในผลิตภัณฑ์บางอย่าง
ครับผม ครับ
ค่ะ
เราก็นำคอนเซปต์ของยางตะขาบเนี่ยมาพัฒนาอีกทีหนึ่ง
ครับผม
อืม
ในการเปลี่ยนโครงสร้างเปลี่ยนเนื้อยางอะไรใหม่หมดเลย
อืม ก็เลย
ค่ะ
ครับ
เป็นเรียกว่าเป็นจุดเด่นเลยเป็นเป็นจุดเด่นของ Silverstone
ที่ทุกคนจะต้องเรียก
ใช่แล้วบอกได้เลยว่าสนามแข่งออฟโรดไม่ว่าจะเป็น
ครับ
buggy หรือว่าในส่วนของอ่าเที่ยวป่าทั่วไปอะไรเงี้ยจะใช้ยาง Silver ทั้งหมดเลยนะ
อืม
บอกได้เลยว่าในช่วงยุคแรกๆที่ Silver เข้ามาในในรุ่นของ Extreme เนี่ย
ค่ะ
ทั้งหมดเลยแล้วก็อย่างหนึงคืออยากที่จะถามพี่เก้นก็คือว่าในส่วนของโรงงานที่ผลิตยางภายใต้แบรนด์ของ Silverstone เนี่ยครับ
ใช่ค่ะนอกจากมาเลเซียแล้ว
ครับ
ใช่
ยังมีที่อื่นอีกไหมคะ
มีครับ มีที่ประเทศจีน
ค่ะ
ครับผม
นะครับใช้ชื่อว่าบริษัท Silverstone Luher
ครับผม
อืม
เอ่อเป็นการร่วมทุนระหว่าง Silverstone กับ Luher Thai นะ
ครับ
ค่ะ
ครับแต่ว่าผลิตยางในชื่อ Silverstone
อืม
Silver ครับ
ณวันนี้เนี่ยโรงงานแห่งนั้นจะผลิตยางป้อนตลาดเมืองจีนเป็นเป็นหลักนะ
ซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
ครับ
ครับแต่เป็นส่วนใหญ่เลยก็ได้ แล้วก็จะเป็นยางรถบรรทุก
ครับ
นะครับ ส่วนยางรถเก๋งและยางออฟโรดหรือ เอ็ม พี วี เอส ยูวี
ครับ
ประเภทอื่นเนี่ยเรายังผลิตจากมาเลแล้ว export
อ่
นำเข้ามา
ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
าของของเราจะจากมาเลเป็น
ครับ ใช่ครับจากมาเลเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ
เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แต่ทีนี้จากที่มาเลเนี่ยมีส่งไปที่ไหนบ้างครับเป็น export ไปที่ไหนบ้างเอ่ย
เอ่อครอบครอบคลุมทุกทวีปนะครับรวมๆแล้วประมาณ
ค่ะ
ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก
อืม
ครับ
แบรนด์ที่ส่งแบรนด์อ่า Silverstone หรือว่าในส่วนของยางที่ส่งไปเป็นรถเกี่ยวกับอะไรบ้าง เอส ยู วี Off-road หรือว่าหรือว่าทั้งหมดเลยในส่วนของแบรนด์ Silver
ทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ทั้งหมดเลยยกเว้นยางเอ่อเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมการเกษตร หรือยาง
ค่ะ
โอที
อืม
อาร์ อันนั้นเราจะผลิตและขายเฉพาะในประเทศมาเลเซียเท่านั้น
ครับอ๋อ
อืม
อืมเขาสงวนไว้หรือเปล่าพี่หรือว่าไง
นะครับ เอ่อกำลังการผลิตไม่พอครับ
อ๋อ
เพราะว่ายางพวกนั้นไซส์ใหญ่มากเราต้องยอมรับว่า
ครับ
Silverstone เป็นบริษัทขนาดกลาง
ครับ
ค่ะ
นะครับ เป็นผู้ผลิตขนาดกลางเนี่ย เราจะให้ส่งออกทั้งหมดเนี่ย
ครับ
กำลังการผลิตไม่พอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องส่งเลือกส่งออกเฉพาะที่เป็นสินค้าหลัก
ครับ
ค่ะ
เป็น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 ปัจจัยสำคัญ
อืม ค่ะ
หรือว่าเป็นสินค้าที่ขายได้ยอดฮิตมากเลยใช่ไหม
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะ
แต่ว่า
ครับ
ครับผม
ด้วยขึ้นอยู่กับเรื่องของกำลังผลิตด้วยแส
ใช่นะครับ
ใช่ครับ
ดงว่าอย่างนี้เนี่ยคนอย่างพี่ปอมก็รู้จัก
ครับ
ในชื่อของลายตะขาบถูกไหม
สิน ครับใช่
แสดงว่าต้องเขาเรียกว่าเอ่ยเป็นที่นิยมมากๆเลยอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยจุดเด่นหรือว่าคุณสมบัติของยาง Silverstone ที่ลูกค้าเขาใช้ตัวเนี้ย
อืม
มีอะไรบ้างอะคะ
อ๋อ เอ่อที่ที่อย่างคุณปอมรู้จักมานานอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็คงจะเป็นเพราะว่า Silverstone เนี่ยคลุกคลีกับวงการมอเตอร์สปอร์ตเมืองไทย
อืม
ครับผม
มามามาเป็นสิบปีแล้วนะครับ
มาตั้งแต่เริ่มที่พี่ปอมยังสมัยหนุ่มๆอะเนาะ
ใช่
อืมตอนนี้ก็ยังหนุ่มอยู่แหม่เล่นกันอย่างนี้ก็ตายดิ
ใช่ จุดเด่นของยาง
<laughs> ครับ
Silverstone อย่างเช่นรุ่น Extreme นะครับ
ครับ
ที่เป็นจุดหลักๆเลยเนี่ย คือเราเป็นยาง silica compound ซึ่ง
ซิลิก้าของเปล่า
อธิบายนิดนึง silica compound คือยังไง
เป็นยางสังเคราะห์
ยางสังเคราะห์อืม
อ่า
เป็นยางสังเคราะห์ขึ้นมา
ครับ
ส่วนไม่ให้ว่าสังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าสังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยความแข็งแรงจะไม่มี
ค่ะ
ครับ
แต่สังเคราะห์ขึ้นมาผสมกับยางธรรมชาติในอัตราส่วนที่ยางสังเคราะห์จะมากกว่า
ครับ
แต่อัตราส่วนเท่าไหร่ผมผมผมตอบไม่ได้
อืม
ครับผม
นะครับเเพื่อให้ความความแข็งแรงของตัวยางของดอกยางเองเนี่ย
ครับ
ในการใช้งานที่ว่าหนักหนาสาหัส อย่างเช่นที่คุณปอมไปแข่งเนี่ยคุณสังเกตได้ว่า
ครับ ครับ
เวลาปั่นลงไปในหินหนักๆเนี่ย
ยางจะไม่ฉีก
ยางจะไม่ฉีกจะไม่มีหลุดเป็นก้อนๆ
ใช่ ใช่
อ๋อ
อะไรออกมาอย่างนั้น
อืม
เคยเคยเห็นรอยรอยจากยางของตัวเองเหมือนกัน
เพราะว่า
ครับ
เป็นยางปกติเลยนะขับปกติทำไมถึงแบบแหว่งได้
อืมเป็นขุยๆออกมาไหมใช่ไหม
ใช่ใช่
ขึ้นอยู่กับการใช้งานครับขึ้นอยู่การใช้งานบางทีอาจจะไปเหยียบอะไรก็แหว่งได้เหมือนกัน
ครับ อืมอ่าครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นยางอย่างตะขาบที่คุณปอมใช้อย่างที่ที่
ครับ
อืม
ที่นักแข่งนิยมใช้กันมาก
ค่ะ
ครับ
นะครับ พวกนี้โครงสร้างของยางจะไม่ใช่ radial
อ๋อหน้าตาอย่างนี้
อ่ะ
นี่อย่างที่ท่านผู้ชมเห็น
นี่เอง
โครงสร้างโครงสร้างจะไม่ใช่
อยู่นะครับ
radial นะครับโครงสร้างจะเป็นยาง bias
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยาง bias เนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าจะไม่มีเสริมใยเหล็กที่หน้ายาง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้ามีเสริมใยเหล็กเนี่ยน้ำหนักยางจะเยอะเกินไปจะจะไม่เหมาะกับการใช้ในการแข่งขัน
อืม ครับ
ค่ะ
พอเป็น bias ปุ๊บดอกความหนาของดอกที่เห็นอย่างเงี้ยนะครับถ้าถ้าถ้า
อืม
compound หรือเนื้อยางเนี่ยไม่เหนียวพอเนี่ย
ครับ ครับ
เวลาไปจิกหิน แล้วไปปั่นล้อเข้าแรงๆอย่าง
ฉีก
ค่ะ
เช่นรถใช่ครับดอกกระเด็นออกมาเป็น
ดอกหลุด
อืม
ก้อนออกมาเลย
หลุดมาเป็นก้อนเลย
ใช่ครับ
แล้วที่เป็นปุ่มเล็กๆนี่มีความสัมพันธ์อะไรต้องต้องใช้ไหมคะ
ปุ่มเล็กๆคือปุ่มที่ทำให้มีเกิดเวลาโคลนเข้าไปแปะเนี่ยนะครับ
ครับ
จะทำให้เกิดมีช่องอากาศอยู่ภายในพอมีช่อง
ครับ
อ๋อ
อากาศปุ๊บเนี่ยโคลนจะหลุดง่ายเวลาสลัด
เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
นึกถึงนึกถึงเวลาใช้ระบบ suction
ครับ
แปะถ้าไม่มีอากาศเนี่ยจะแน่นมาก
เหนียวมากใช่
ใช่แต่ถ้ามีอากาศปุ๊บดึงหลุดเลยนี่คือเหตุผลว่าทำไมจะต้องมีเม็ดไข่ปลาใช่
อืม อ๋อ จะต้องมีตัวนั้น
นี่แหละครับ
ครับ
อ๋อ
เหตุผลที่ท่านผู้ชมยังคงสงสัยผมเชื่อว่ามีท่านผู้ชมสงสัยเหมือนกันยางที่เรียกว่ายางมัดเทรหรือยางเป็นยางในลักษณะของตะขาบ
เม็ดไข่ปลาตรงนี้
ค่ะ
บางยี่ห้อจะไม่มีจุดไข่ปลาอย่างที่เห็นอยู่แต่
ค่ะ
Silverstone มีไข่ปลาและมีเพื่ออะไรนี่คือเหตุผลนะผมแล้วผมสารภาพเลยว่าผมแข่งรถมาประมาณ หกเจ็ด ปีผมยังใช้ยางชุดแรกอยู่เลย
อืม
ชุดเดียวบอกได้เลยว่าเจ็ดปีที่ผ่านมาใช้อยู่ชุดเดียวแล้วมันทนจริงๆนะนี่ไม่ได้โฆษณานะแต่คือบอกได้เลยว่า
แต่เขาใช้จากประสบการณ์จริง
ใช่ก็มาจากประสบการณ์จริงแล้วผมถึงมาถามพี่เก้นว่าพี่ถึงมาถามพี่เก้นว่ายางเนี่ยมันมีเหตุผลมันมีส่วนผสมอะไรมันถึงได้เหนียวนี่ไงนี่คือเหตุผลนะบอกได้เลยว่าเป็นคุณถือว่าเป็นคุณสมบัติเด่นเลย
ค่ะ อืม
ใช่ครับเพราะว่าคู่แข่งจะไม่ใช้ส่วนผสมนี้
นะครับ ครับ
ส่วนผสมนี้เป็นส่วนผสมของยางรถพวกแรลลี่ที่ใช้
อืม ค่ะ
ครับ
ความเร็วสูง
ค่ะ
อืม
และมีความความเหนียวความยืดหยุ่นสูงหน่อย
ครับ
นะครับแต่ข้อเสียคือแพง
อย่างนี้ นะผมก็เลยจะถามพอดีเลยว่าต้นทุนเนี่ยจะมีต้นทุนจะสูงกว่า
อ่า <laughs> เพราะว่าดีขนาดนี้ไง
สูงกว่าครับ
สูงกว่าอย่างอื่น
ค่ะ
สูงกว่าครับ
ก็คุณภาพก็ต้องแลกมากับราคา
สูงกว่าสูงกว่าถึงถึงสองเท่าไหมคะ
นะครับ
ไม่ถึงครับไม่ถึงครับสูงกว่าไม่เกิน
เล็ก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 น้อย
นิดนิดเดียวครับหลักหลักหน่วยเปอร์เซ็นต์ครับหลักหน่วยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อืมเรียกได้ว่า
ค่ะ
นี่เลยคือเหตุผลที่พวกออฟโรดชอบ
เป็นที่นิยมด้วย
บางท่านก็ไม่ทราบนะครับซื้อไปใช้เพราะว่าคันอื่นเขาใช้กัน
ค่ะ อ๋อเห็นไง
อ่า เห็นก็ใช้แต่ Silver ใช้
เห็นกันเยอะ
Silver นี่แหละครับวันนี้เราได้ทราบแล้วว่าเหตุผลทำไมยาง Silver ถึงมีคุณภาพดีขนาดนี้อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ พี่เก้นมาดูตลาดในบ้านเราในเมืองไทยนะครับผม
ครับ
มีทิศทางว่าจะรุกไปทางแนวไหนแล้วก็มีการต่อบรับดีขนาดไหนในบ้านเราในตอนนี้ครับ
ใช
ถามว่าการตอบรับดีไหมในส่วนของออฟโรดและ เอส ยู วี เนี่ยการตอบรับดีมาตลอดนะครับ
ค่ะ อืม
ครับผม
การตอบรับดีมาตลอดแต่แล้วก็ในส่วนของยางรถเก๋งรถยนต์นั่งทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ครับผม
การตอบรับอยู่ในระดับที่น่าพอใจนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ปีนี้เรามีการ launch ยางรุ่นใหม่ออกมา
ครับ
ค่ะ
เป็น Asymmetric ชื่อรุ่น Atlantis วี เจ็ด
คือออกมาแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นยางของยางเรเดียน
ยางเรเดียนรถเก๋งครับ
รถเก๋งครับ
ค่ะ
ใช่ครับออกมาแล้ว
อืม
ไซส์ก็มีค่อนข้างจะครอบคลุมทุกไซส์นะครับ
ครับผม
แล้วก็อย่างที่ทราบกัน ทุกวันนี้โตโย่ เป็นเจ้าของ Silverstone เพราะฉะนั้นเนี่ยการควบคุมการผลิตอะไรต่างๆนานาเนี่ย
อืม การผลิต
จะเป็นเทคโนโลยีของญี่ปุ่นทั้งหมด
อ๋อนี่หนูเพิ่งรู้นะเนี่ย
ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่ทราบ
เพิ่งรู้เพิ่งรู้
โตโย่ก็คือเป็นยางชนิดหนึ่งเหมือนกันที่นำ
เป็นยาง High Performance
High Performance ของ
ค่ะ
ระดับพรีเมียม
ทางประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ครับระดับ
อืม
ทีนี้
พรีเมียม
ก็มาเป็นผู้ดูแลการผลิตในส่วนของ Silverstone ไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อ๋อ
ก็เรียกได้เลยว่าคุณภาพยางที่มีดีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะตอนนี้ก็จะดียิ่งขึ้นไปอีกถูกไหมครับพี่
ครับเพราะ
ค่ะ
นะ
ว่าทั้ง คิว ซี เอ่ย Production Control เอ่ยอะไรตรงเนี้ย
ครับผม
จากวันนี้ไปเป็นทางญี่ปุ่นเป็นคนดูแลทั้งหมด
control ทั้งหมด
อืมแต่ว่าฐานการผลิตก็ยังคงอยู่ที่
ใช่ครับ ที่เดิมครับ
ที่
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 มาเลเซีย
มาเลเซีย
เดิมครับ
อ๋อคุณภาพได้เลยผ่าน
ค่ะ
คิว ซี ญี่ปุ่นใครๆก็อยากได้ยางนำเข้าจากญี่ปุ่นใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นโยโกโตโยอะไรก็แล้วแต่ทีนี้ Silverstone
แต่มิยาบิไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวครับอันนั้น โอ้โหอันนั้นเนี่ย import มาโดยตรงเลย นะ
ตรงใจพี่ปอมตรงนี้
ไม่ใช่ขนาดนั้นก็บอกได้เลยว่าฐานการผลิตยังคงอยู่มาเลเซียแต่ว่าคุณภาพนี่มาจากญี่ปุ่น
จ้า ทำไมตาต้องเป็นประกายด้วย
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลย <laughs> วันนี้ไม่รู้เป็นไรเหมือนตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้เหมือนแบบเออเดี๋ยวเสาร์ที่จะไปเที่ยวอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อ๋อตรงนี้ตรงนี้
นะครับอ่ะกลับเข้ามาเรื่องของเรากันดีกว่า
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวหลุดออกไปเยอะเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
ครับ
เดี๋ยวพี่เกต
ก็อย่างที่บอกว่าตลาด
เดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ
อ่ะถูกต้องตลาดตอบรับเยอะขนาดนี้นะคะแน่นอนว่าเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยสาขาหรือว่าการนำเข้าใน
ครับ
อ๋อ
เมืองไทยเนี่ยน่าจะต้องมีสาขาหลายๆที่ตอนนี้
ครับ
ครับผม
มีกี่แห่งแล้วอะคะ
เอ่อเรานำเข้านะครับผ่านตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวหรือว่าเรียกอย่างหนึ่งว่า Sole Distributor
ครับ
นะครับ และ Sole Distributor เนี่ยเขาก็จะไปกระจายไปหา dealer ทั่ว
อื
ครับผมอืม
ประเทศ
ม
เอ่อตอนนี้อยู่ที่ระหว่าง สองร้อยห้าสิบ ถึงสองร้อยแปดสิบ
ครับ
แห่งทั่วประเทศ
มีทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศครับ
ค่ะ เยอะใช้ได้
มีท่านผู้ชม ชมมาด้วยว่าคุณภาพของยางเหมาะสมดีครับนะแสดงว่าได้ใช้จริงนะครับผม
เคยได้ลองใช้
ใช่
นัดว่านัดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเมืองไทยน่าจะ Silverstone
ก็เห็นตามท้องถนนนะแต่ถ้าเป็นสไตล์
ใช่
เอส ยู วี เอส ยูวี
ค่ะ
ก็มีใช่ไหมครับในส่วนของยาง Silverstone
เอส ยู วี มีครับ ชื่อรุ่น Xtiva เอ็กซ์ ไฟว์
เอ็กซ์ ว่า เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับผมก็มีอยู่ในท้องถนนทั่วไป
ครับผมจะมีเอสยู วี มีทั่วไปครับ
นะครับผมทีนี้กลับเข้ามาในส่วนของผู้แทนจำหน่ายในเวลานี้ในเมืองไทยเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าเป็นตัวแทนเดียวและกระจายไปตาม dealer ต่างๆ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ครอบคลุมทั่วเมืองไทยหรือยังพี่
ทั่วครับ ครอบคลุมทั่วเลยทุกภาคเหนือใต้ออกตกเอ่อโดยเฉพาะภาคใต้เนี่ยจะเป็นภาคที่ที่ตอบรับดีเป็นพิเศษ
ครับ เพราะนำเข้าใกล้ด้วยหรือเปล่าเกี่ยวไหมพี่
ไม่ใช่ครับเพราะว่าเอ
เรื่องของการข่นส่งด้วยไหม
อ
ครับ
เอ่อไม่ใช่ครับจริงๆแล้วมันเท้าความย้อนหลังไปเนี่ยสมัยก่อนที่ซิลเวอร์จะมาในเมืองไทยเนี่ย
ครับ
มันมีแบบประเภทร้านยางเขานำยางจากมาเลเซียเข้ามาขาย
อ๋
ครับผม
อะไรกันเยอะคนก็เริ่มรู้จักแล้วก็
อ ค่ะ
อืม
บอกต่อๆกันราคาไม่แพงใช่ครับภาคใต้เป็นเป็นเป็นภาคที่
เริ่มรู้จักจากภาคใต้มาก่อน
ตลาดแรก
รู้จักซิลเวอร์สโตนดี
เป็นตลาดแรกมั้งครับ
อืม
ใช่ครับรู้จักซิลเวอร์สโตนดีมากกว่าภาคอื่น
อืม ก็แสดงว่าทางนี้ทางภาคใต้ก็น่าจะใช้กันเยอะ
เยอะครับเซลล์ตอนนี้ภาคใต้สูงที่สุด
เยอะมาก
อ่า
อืมสูงสุดเลยใช่ไหมครับ
สูงสุดครับภาคใต้สูงสุด
ตอนนี้คือถ้าเกิดว่านำเข้ามาก็มีครบไม่ว่าจะเป็น Radiant เอสยู
ค่ะ
วี หรือว่าในส่วนของ
ค่ะ
Off-road Extreme
อืม
ใช่ครับ
นะครับผมราคาทีนี้ผมอาจจะถามเป็นส่วนตัวนิดนึงนะครับท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะทราบพอจะทราบราคาในท้องตลาดไม่ว่าจะเป็น Radiant หรือ เอส ยู วี หรือว่าในส่วน
ครับ
Extreme เนี่ย มีอยู่ช่วงประมาณขนาดไหนราคาประมาณเท่าไหร่หรือถ้าเกิดในท้องตลาดถ้าเกิดแบ่งเปอร์เซ็นต์กันอย่างเงี้ย
อืม ประมาณไหนที่ที่คุณปอมถามนี่หมายความว่าไปเทียบกับคู่แข่งเหรอ
ใช่ถ้าเกิดเทียบกับคู่แข่งที่มีอยู่ในท้องตลาดอยู่แล้วบางท่านอาจจะไม่ทราบเกิดแบบเออเดี๋ยวพอทราบราคาถึงเช่นว่าในคู่แข่งอยู่ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Silverstone
ค่ะ
อือฮึ
หรือว่าสูสีกัน
โอเค ทีนี้เอ่อเมืองไทยเนี่ยตลาดเมืองไทยมันจะแบ่งแยกเขาจะเขาตลาดมันจะ
ครับ
lead ไปเองที่ว่า
อ่าใช่
อันนี้ยางจีนนะ
ครับ
อืม
อันนี้ยางอาเซียน
ใช่
อืม
อันนี้ยางญี่ปุ่น
ครับ
ค่ะ
นะครับดังนั้นถ้าถ้าถ้าพูดถึงตรงนี้ผมจะพูดถึงยางอาเซียนด้วยกันละกัน
อ่าได้
อืม
ยางอาเซียนด้วยกันเนี่ย ผมยอมรับซิลเวอร์สโตนแพงกว่าเขาอยู่ประมาณ
ครับ
ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์
ใช่
ค่ะ
แล้วแต่บางรุ่นบางรุ่นอาจจะ
ครับผม
สิบเปอร์เซ็นต์
ครับอืม
นะครับเนื่องจากอย่างที่ผมแจ้งไปในตอนแรก โครงสร้างของยางมันเป็น
อืม
silica compound ทุ
ครับ
ค่ะ
กรุ่น
ครับผม
ทุกรุ่นนะครับ แล้วบางรุ่นเป็น
อืม
multi compound ด้วยซ้ำ
ค่ะ
อืม
ตรงนี้เนี่ย cost มันจะ cost of production คือต้นทุนการผลิตจะสูง
จะสูงนิดนึงครับ
จะสูงกว่าคนอื่นเขา
อืม
แต่ว่าสิ่งที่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 ผลของการใช้งานออกมาเนี่ยก็ก็คุ้มราคาครับ
ที่ผมแอบกระซิบที่ผมแอบถามนี่คืออยากรู้เพราะว่าคุณภาพที่ดีขนาดนี้เนี่ยผมก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าต้นทุนต้องแลกด้วยคุณภาพและการใช้งานเนี่ยคุ้มค่าสำหรับ Silverstone นะครับผมเพราะบางทีมองดูว่าเป็นยางจากมาเล
ค่ะ
นะบางคนมองดูว่าเป็นยางมาเลเป็นยางประเทศจีน
ใช่
ซึ่งหลายๆคนมองคิดว่าต้องยางจากญี่ปุ่นเท่านั้นถึงจะดีใช่ไหมนี่ผมเลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าถ้าเกิดผลิตที่มาเลแต่ว่า
อ๋อ
control ที่ญี่ปุ่นแต่มันก็ยังคงเป็นยางมาเลจะมีคุณภาพดีขนาดไหนก็บอกได้เลยว่าราคาเนี่ยอาจจะสูงกว่า ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แต่คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
เต็มร้อยเกินร้อยด้วยซ้ำใช่ด้วยแบรนด์ด้วย
แต่ว่าด้วยแบรนด์ด้วยเนาะ ก็เลยทำให้ลูกค้าคือเขา lead มาทางนี้แล้วก็ยอมรับในส่วนของราคาที่มันสูงนิดหน่อยได้
ใช่ ใช่แต่บอกได้เลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับผมก็เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับผมเดี๋ยวช่วงหน้ายังคงกลับเข้ามาอยู่กับพี่เกณฑ์อีกนะครับพบกันช่วงหน้าครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ติดตามช่วงหน้าค่ะ